สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมานะครับ ขออนุญาตไปตั้งหลังบ้านก่อนนะครับ เอานะครับ ผมมาแล้วนะครับ สวัสดีทักทายกันนะครับ กับช่อง AJN กับโจ๊กนะครับ แล้วก็แหมช่องนึงนะครับ ชื่อช่องว่าอ้ายโจ๊กนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสด
สวัสีดีค่ะ
ครับ นะฮะโอ้ยมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะ
ความเป็นใจนะ ใจ
ครับเป็นใจนี่คือใจพระนะครับ
หวานอย่างปล้ำเหลือ
ครับโอ้ยสวัสดีนะครับทักทายกันนะครับ สวัสดีน้องยงแฮปปี้แชร์นะครับ
สวัสดีน้องยงคนเก่ง
สวัสดี ครับ สวัสดีป้าส้มตัวเองครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะวันนี้นะครับผมเราจะมาที่ไหนพี่แอน
เราจะมาเมนูแซ่บเปรี้ยวแซ่บนะ มันคืออะไรมันคืออะไร
อันนี้ ต้องคือป้าส้มพินิจพิเคราะห์ก่อนนะครับเดี๋ยว
เอาไปชมดูไกลๆไปดูไกลๆ
ครับ นะครับเดี๋ยวต้องคือป้าส้มพินิจพิเคราะห์ก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ
พิจารณาก่อน
ครับ สวัสดีป้าทุนดีด้วยนะครับ
ป้าทุดีสวัสดีค่ะ
ป้าส้มครับ
หรือว่าป้าทุดีก็ได้หมูจัก
นี่นะครับ
นี
นะครับ
่
สวัสดีครับ น้องเดอร์มอนนะครับ
น้องเดมอนสวัสดีค่ะ
ครับนี่นะครับ รูปแบบนี้นะฮะ
คือเพื่อนๆทายว่าคืออะไร
นี่นะครับนี่นะครับ
นะคะบางคนอาจจะเคยรู้จักบอกก่อนว่ามีรสเปรี้ยว
มีรสเปรี้ยวมะนาวก่อน
บะใจ
ครับ
เลมอนก็บะใจ
มะโอสวนป้าทุนดีหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
นะครับ นี่นะครับ ลักษณะมันจะเป็นลูกแข็งๆนะฮะ นี่นะฮะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับนะครับ น้องเดอร์มอนบอกว่าผมไม่รู้ครับนะครับนี่นะครับ นี่คือลูกอะไรพี่แอน
เขาคนกำไทยเป็นท้องลูกมะวาว
อ้าวนะครับ
มีกำอังกฤษเป็นท้องว่า Japanese Quince นะ
ครับป้าทุนดีบอกว่าลูกมะอึกครับพี่แอน
แบบ สีมันคล้ายนะคะเขาเรียกว่า
สีมะคล้ายนะครับ
Japanese Quince ค่ะ
นะฮะ
เราก็ไม่เคยกินเหมือนกัน <laughs>
ยิ้วนะครับ
เปิ้นฮ้องว่ามะตูมญี่ปุ่นค่ะ
นะครับ
พี่โจ๊กรู้จักก่อมะตูมญี่ปุ่น
ก็เป็นดีเจไง
ฮะ
ดีเจมาตูม
อันนั้นเปิ้นเป็นดีเจ
เอา
พี่โจ๊ก
ครับ
อันนั้นคนอันนี้มะตูมญี่ปุ่นนี่คือเป็นผลไม้เป็นผลไม้นะคะอันนี้นะ
จ้าครับ
อันนี้ไว้ข้างนอกก่อน
เคยกินมาก่อนก็น่านี่กว่าครับ
ไข่
เฮาเขาเนี่ย
บะเกย
ครับ แล้วผม
แล้วไปได้จากไหนมา
ไปได้มาจากที่ตลาดนัดไทยใหญ่นะครับ <laughs> วันนี้เขาแทบจะกลืนกิน ชาติพันธุ์ไปแล้วนะครับจากคนเมืองจะกลายเป็นคนไทยใหญ่ไปแล้วนะครับผม
แม่นค่ะ แม่นค่ะคนไทยใหญ่หรือว่าจีนยูนานนะคะในกาดของอันชนพี่น้องชาวชนชาวไทยใหญ่กับพี่น้องจีนยูนาน
ครับ ครับ
จะมีผลไม้แบบนี้อยู่เฮาก็ผ่านไปผ่านมาก็บ่เคย จะซื้อมาลิ้มรสสักเตื้อนะคะแล้ววันนี้เฮา อะไรอย่าง
ก็อู้ไม่ได้ก็มันก็ตอนสภาพมันจะได้แบบเงาไงมันจะมาเงาไงครับผสมบอกแล้วผสมตอบถูกไว้แอนมะตูมญี่ปุ่น
นะคะ ว่า นั่นไง
นั่นนะ นะครับโอ
เป้รี้ยวมันก็ค่ะผสมค่ะ
นะครับ
มันเปรี้ยวแล้วก็ถามแม่ก๊าว่ารสชาติมันเป็นยังไงแม่ก๊านี่คือน้ำลายสอออกมาเลยมันเปรี้ยวมากพี่เนาะ
น้ำลาย
ก็เลยถามสูตรวิธีการเอามาเนี่ยจะได้กินได้พ่องเปิ้ลบอกว่าเอามาจิ้มเกลือได้เนาะกอกไอเฉาะเฉาะเฉาะแล้วจิ้มเกลือเหมือนเขากินนั่น มะม่วงกินอะไรอย่างนี้เนาะจิ้มเกลือแถมวิธีก็คือเอามาตำวันนี้เราไปเอาสูตรของเปิ้ลมาแล้วนะคะ
อืม อืม อ่า ครับ
ตำใส่ขิง
อืม
ใส่ขิงใส่พริกแล้วก็ใส่
เกลือน้ำตาล
เกลือน้ำตาล
แค่นี้ตะอี้นะครับ
แม่นค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจจะไปซื้อข้าวปุ๊กนะครับข้าวปุ๊กที่ตลาดนัดมากินนะครับข้าวปุ๊กนี่แผ่นละ10 บาท
ซาว
20 บาทนะ ข้าวปุ๊กแผ่นละ20 บาทไปไปมามาได้บะตูมญี่ปุ่นนะครับผมบะตูมญี่ปุ่นหรือว่ากำเมืองของว่าบะปินนะครับผมมานะครับผม
อ่า แม่น
เห็นแก่นอย่างอี้นะครับผมแทบจะเอาคืนเพื่อนนะครับแต่
คนนี้ไปซื้อนะคะหยิบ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 มานะคะแล้วก็แอนก็ถามว่าลูกละกี่บาทเอ้ยขายจะได้ลูกละ30ครั้นจะเอาลูกเดียวเนอะก็หยิบมาแล้วลูกละ30
เดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์พินิจพิจารณาก่อนนะครับว่ามันมีลักษณะแบบอย่างใดห้อง
ค่ะ อ่า
อ่ะ
พี่โจ๊กลองเฉาะชิมสิว่ามันเปรี้ยวสมคำล่ำลือเขาก็
กลิ่
เช็ดเช็ด
นจะออกหอมๆนิดๆหอมนิดๆหอมคล้ายๆกับมันฝรั่ง
อ่า
แม่มันฝรั่งเนี่ยนะฮะแล้วก็เพิ่งอยู่ในเชาะนะครับพี่แอน
อืม อ่ะลองปาดมาชิมหน่อยดิ
คน นะครับ มาเอานักนะเอามอกงีก่อนนะมอกแซกนะฮะ
คงจะเปรี้ยวน่าดูไม่กล้านี่คือน้ำลายปุเลยอ่ะ
ข้างในนี่มันเหมือนกับ
ทุกคนเงียบ
ผลไม้เปรี้ยวๆอ่ะ
เออ อืม
ขนนี่ลุกเลยนะฮะ
เปรี้ยวมากเลยอะ
มันเปรี้ยวมาก ป้าทุนดีบอกว่าแพงเพราะแปลกนะฮะน้องเดอร์มอนบอกว่า
แต่มีกลิ่นหอมนะ
อืม
หอม <coughs> เหมือนนั้น เหมือนแตงเหมือนเลมอน
อืม
อ่ะมันมีความหอมอ่ะบอกไม่ถูก
คล้ายๆ ความกรอบคล้ายๆพุทราแต่ความเปรี้ยวเนี่ยมันจะคล้ายๆกับกระท้อน
แต่มีความฝาด
นะฮะน้องเดอะบอนว่าผมพิมพ์ภาษาอีสานเป็นนะครับจะพิมพ์ภาษาอีสานได้กรอบ
ได้
ได้เลยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
นะฮะ
มีความเปรี้ยวและมีความฝาด
จ้ะ
เปรี้ยวนี่ขั้น <coughs> มะนาวนี่น้องเลย
เหมือนกับอ๋อนึกออกแล้วใกล้เคียงสุดพี่แอนตะลิงปิง
ตะลิงปิงยังว่ามันมีน้ำฉ่ำเนาะอันนี้แบบน้ำฉ่ำ
บอกว่าความใกล้เคียงพี่แอนนะครับความใกล้เคียงครับ นะฉะนั้นแล้ว
เปรี้ยว
ฉะนั้นแล้วนะครับ
เราลองมาตำดู
ครับเดี๋ยวก่อนนอกของน้องเดอมอนกันนะครับ ขอกินหน่อยครับได้เลยครับผมน้องเดอมอนยังมากินด้วยกันนะครับกับเมนูที่ชื่อว่าเมนูว่า
มะว้าว มะวาว อ้าว
ยังอ่ะ
เมนูตำมะวาว
อันค่ะนะครับ <laughs> ก็อันอย่างนั้นก็บอกออกนะครับก็จะตำมะวาวให้กันกินนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยครับพี่แอน
ค่ะใส่พริกก่อนนะคะใส่พริกสัก2 เม็ดก็พอนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่พริกวันนี้ต้องคือใส่พริกสดนะคะ วันนี้เราใช้แดงจินดา2 เม็ด เข้าไป แล้วที่ขาดมาได้ของเมนูนี้ก็คือต้องใส่ขิงนะคะขิงสดนะคะนี่
มาใส่ขิงแต่ขิงกับกระช่องอื่นได้ก่อน
ขิงก็กินได้ <coughs> พริกเข้าปาก นี่ขาดขิงมันได้เลยนะคะนี่
โอ้เสียงกกกกกกก
ซอยขิง แม่กาบอกว่าหนักขิงหน่อยนะคะเขาก็เลยใส่ไปหนึ่งแง่ง
จ้ะนะฮะ
ตำกับพริกเลย แค่นั้นโอ้หอมขิง
หอมขิงนะครับ
แล้วมันต้องใส่กระเทียมมันต้องใส่หอมอย่างละ ตำขิงคือละเอียดเลยนะคะ
นะครับ
โอ้ วันนี้ขิงนี่ขิงวัยรุ่นเนอะจะอ่อนก็บ่อ่อนจะแก่ก็บ่แก่ นี่ เริ่มละเอียดแล้ว โอ้ พริกก็เผ็ด ขิงก็เผ็ด พี่โจ๊ก เหมือนเมนูอย่างสักอย่างนะพี่โจ๊กเนาะ ที่ต้องใส่ขิงเนาะ พอแค่นี้ก่อนเนาะ ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ปาดน้ำตาลที่ปากครกได้เลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวของเรา ต้องใส่น้ำตาลนักหน่อยนี่พี่โจ๊ก เพราะว่ามันเปรี้ยวมากเลย เราต้องให้มันแบบกลมกล่อมกับน้ำตาลนะพี่โจ๊กนะ ว้า พอแล้ว พอแล้ว น้ำลายพุกันเลยทีเดียว
มะพร้าวคืนทึกแข็งมาก
แข็งมากค่ะ
น้องหยงบอกนะครับ
ใช่ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อย น้ำฮ้าหรือว่าน้ำป๋าบ่ต้องใส่นะคะ เฮามาชูรสกับเกลือนะคะ เยอะไป นี่ ขออนุญาตล้างมือได้นะคะ ตำไป มา เปิ้นบอกว่าสับเหมือนสับกับมะกุ เหมือนสับมะกุเตศนี่นะคะ สับลงไป โอ้โห น้ำกระเด็นกระดอนเลย อันนี้ล้างแล้วนะคะ เปิ้นบอกหื้อใจ๊อันทั้งเปลือกเลย บ่ต้องปอกเปลือก
อ้าว
โอ้
เดี๋ยวบอกนะ พี่อยากเห็นหน้าผมบอกครับ นะ
<laughs>
เอา ขอบน้องไปสิ
อ้าว อ๋อ อยากค่ะ อ้าว พี่โจ๊กก็นึกว่าเราจะบอก
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 ไอ้สมัย ไอ้สมัย มาลองใหญ่ยาวกั๋น โว้ ยาวหมอกใด ยาวหมอกใด
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
ขอส่งเป๋นฮูปได้ก่อครับ
ยาวขนาดไหนอยากเห็น
โอ้
อยากเห็น
เออ อยากครับ
อยากเห็น อยากเห็น
โอ้ย นะครับ
โอ้ อยากเห็น บ่เกยเห็น
เอา สับต่อ สับต่อนะครับ โอ้ นะครับ เออ นะครับ เปิ้นจะโชว์ของใหญ่นะครับ โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ตกใจ๋นะ โอ้โห นะครับ
โอ้ย ยิ้มทำไม ยิ้มทำไม อยากเห็นยิ้ม
อยากเห็นน่ะ
โอ้ ดูได้ที่ไหน
มีช่องไหมมีช่องไหม
ดูได้ที่ไหน
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นขนลุกขนลุกโอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกโอ้
โอ้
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 ซูฮกเลยนะครับพี่สวัยใหญ่มากๆโอ้โห
โอ้ซับนี่ก็มาได้เนี่ยโอ้ยเข้าตาเข้าตาเข้าตา
โอ้โห โอ้โห เหมาะเหมาะนะครับ
โอ้ โอ้ มันเล็กหรือใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน
ดำเนินงานประธานเป็นไทยที่ยังไงถึงหางีบชีโอ้นะฮะขอบคุณที่จะเอามาให้กันดูนะครับผมนะฮะ นะครับทั้งยาวทั้งใหญ่
โอ้
ทั้งยาวทั้งใหญ่
โอ้โอ้
อะไรอะไร อะไรอะไร
โอ้โอ้
ของพี่สวัย ของพี่สวัย โอ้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 ย นะครับ เอาครับ
ใหญ่ยาวขนาดไหนเนี่ย
สวัสดีทักทายนะครับพี่สวัยนะครับผมสวัสดีทักทายน้องเดอร์มอนนะฮะ นี่เลยครับตำแบบอีสานครับโอ้โห น้องเดอร์มอนว่าวิธีการตำอันนี้จะเป็นแบบอีสานแท้นี่ นะ เล็กๆใหม่ใหญ่ๆมิตา เคียวสลามิตา สนับสนุนเขาทรายกาแล็กซี่ นะฮะนะฮะทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่อ๋อ
หันเมินแล้วเนี่ยยาวๆใหญ่ๆเนี่ย
หันแล้วขนลุกขนลุกขนลุกนะครับขนลุกขนลุกนะครับ นะครับน้องเดอมอนบอกนะครับผมฮ่าแนวฮามาแล้วนะครับนี่นะเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเมนูที่ทำในวันนี้ก็คือ Japanese Quince Spicy Salad
Japanese Quince
ลืม quince นะ quince ในภาษาอังกฤษนะครับผมเทียบเท่าแล้วเอามาเทียบกันรุ่นต่อรุ่นนะครับเปิ้ลบอกว่ามะตูม มะตูมนี่ไม่ใช่ดีเจมะตูมนะฮะคือผลไม้ของไทย เรียกว่ามะปินแต่ว่าผลไม้มะตูมของไทยเนี่ยสามารถที่จะเอามาทำเป็นเหยื่อตกปลาได้โอ้กลิ่นมันหอมนะฮะโอ้ย
อันนี้ก็หอมนะ
หอมหอมนะครับผมหอมหลายๆอย่างนะครับแล้วรสชาติของนี่นะฮะ นี่นะฮะนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะนะฮะอันนี้มอกหน่วยมันเนอะไอ้สวัยนะฮะอันนี้ก็คือลูก Japanese Quince หรือว่ามะตูมญี่ปุ่นโอ้โหมีรสชาติเปรี้ยวจิ้มแล้วนะฮะขนลุกขนลุกขนลุกนะฮะโอ้ยนะฮะ
เข้าตาเลยทีเดียว
นะครับผมนะครับผมและน้องเดอร์มอนนะครับพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไปโรงเรียนหรอพรุ่งนี้วันเสาร์นะฮะโอ้นะฮะ
เรียนพิเศษก้า
นะครับ
เราจะตำหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนถามน้องเดอร์มอนนะน้องเดอร์มอนตอนนี้เรียนชั้นอะไรครับเนี่ย นะฮะเหมือนว่าจะจำได้เรา แต่ก็ต้องขอทบทวนถึงกรรมเพราะว่าความจำของลุงกับป้ามันไม่ค่อยดีนะครับนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินแป๊ะกล้วย <laughs> มันขาดตลาดนะฮะ
ไม่ใช่ขาดตลาดขาดงบประมาณ
นะครับ แล้วจะตามเซตกี่โมงนะครับผม
มันแข็งนะพี่โจ๊กมันไม่ใช่นี้นะมันแข็งนะนี่เนี่ย
นี่นะฮะ เหมาะสำหรับที่จะเอาปลูกเป็นต้นไม้ โอ้ พี่สบายก็ไปเหียละนะครับผม
โอ้ บ่ได้ดู
เสียใจนะครับผม ถ้าจะไปถ่ายรูปมาอยู่นะครับ
จะเอาหื้อมันดูตังใดดี
ต้องใจ๊กล้องเลนส์วายอี้หว่า
โอ้
มันไง มันงาวอี้หว่า โอ้ย นะ
ว้าย น่ากลัว ว้าย
ครับ ใหญ่บ่ปอ เอาไปจุ๊บแป้งทอดหื้อใหญ่เก่า
ว้าย
เอ้ย นะครับ อี้ก็มาพิมพ์นะครับ
โอ้ย กลัว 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 ขนลุก ขนลุก
ขนลุก ขนลุก ขนลุกนะครับ อ๋อ น้องเดอมอนว่าอยู่ชั้น ป.3 นะฮะ โอ้ย แต่ไปลักดูมาแล้ว น้องเดอมอนนี่เป๋นแนว เพราะว่าแนวเกมเมอร์ เกมเมอร์
เดี๋ยวปีหน้า ป.4 ละ
ถูกต้องครับ หรือว่าจะซับ เดอมอนมีแผนการที่จะสร้างชั้นก่อครับ
ความรู้จะได้แน่น แม่นก่อ
ทักทายน้องเล่นมาได้นะ อย่าไปโกรธนะครับ
เล่นนะคะน้อง
แต่พี่แอนอู้จริงๆ นะครับ พี่แอนอู้จริงๆ ปากบ่ดี แกปากแมวครับ คนแถวบ้านผม
บ่เป๋น บ่เป๋นว่ะ เนี่ย ลองผ่าดู เขาว่ามันมีหน่วยนะ
มันมีข้างในนะฮะ โอ้ย มันมีเมล็ดด้วย ข้างในนี่เหมือนโกโก้ เนี่ย นี่นะ
เอาไปเพาะ เอาไปเพาะ
เราจะลองเอาเมล็ดนี้ไปเพาะดูนะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ แต่เราติดใจในรสความเปรี้ยวของเขาแล้ว
พี่โจ๊กเขาว่ามันมีดอก ดอกก็สวยสวย
นะฮะ เราติดใจในรสความเปรี้ยวของเขาแล้วนะฮะ เราจะต้องพักเขาไว้อีกที่หนึ่ง เพื่อจะเก็บเมล็ดไปปลูกนะครับ แล้วเราก็จะขายใคร เราก็จะเอาเมล็ด พอมันมีผล เราก็จะไปขายกับพี่น้องไทยใหญ่นะฮะ
เอาขายต้นมันก่อน
นะฮะ เอา น้องยงมาขอเป็นเสียงอาแปะดีกว่า
ขออาแปะ อาแปะ
หรือมีไหนแล้วสวาย อ้วอยากเห็นตัวใหญ่ๆ เหมือนไดโนเสาร์ นะ
ใหญ่ยาว
มันจะยาวขนาดไหนนะ มันจะใหญ่ขนาดไหนอะ อาสวายไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วนะ โอ้
กลับมา
นะครับ ก่อน กลับมา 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 นะฮะ นะครับ แนะนำตัวแค่นี้แล้วฮะ อ๋อ นะครับ บอกชื่อแล้วนะครับผม ใครอยากจะรู้ความลับของน้องเดอมอนนะครับ แวะมาทักทายกันที่บ้านอ้ายโจ๊กได้นะครับผม น้องนะครับ นะครับ น้องเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะ โอ้โห
น้องเป็นเด็กผู้หญิงแต่ชอบพูดครับ
น่า นะฮะ นี่นะจ๊ะนะฮะ โอ้ย เมนูพี่แอนกี่โมง น้องยงรอขึ้นเวที
ชิมดิ
มาชิมแล้วนะครับผม โอ้โห ใช้เวลาต๋ำไปทั้งหมดอยู่ 18 นาทีนะฮะ
เปรี้ยวไหม
อร่อยเลยพี่แอน
เปิ้งน้ำลายปุ๊ อืม
ขอโทษนะครับแม่กาที่บอกสูตรนะครับขอให้มันกลมกล่อมกว่าเก่านะฮะ
ขาดปลาร้าไม่ได้
ขาดปลาร้าไม่ได้ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพนะ
อืม เผ็ดทั้งพริกเผ็ดทั้งขิง
เนี่ยเมนูนี้ทำมาเพื่อขิงช่องไหนพี่แอน
อันนี้กะอันนี้ขิงแฮปปี้แชร์ก่อน้
ถูก โอ
ถ้าเป็นอ้ายโจ๊กจะขิงแฮปปี้อีท
ยนะ โอ้ยนะฮะบอกเลย
ยงแฮปปี้อีทกับยงแฮปปี้แชร์นะคะ
ครับผม จานฮะแนะนำตัวแค่นี้ละครับได้เลยครับนะฮะ
มา เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
โหมันสุดยอดมันปรมาจารย์ความแซ่บนะครับอยากจะส่งไปให้เพื่อนๆได้ชิมดูนะโอ้โหรสชาติมัน
เหม็น
ก็บอกว่าสปรูดปรี๊ดยังไงพี่แอน
เหม็นปรุปรีด
มันโอ้โหมันเข็ดฟัน มันหมายมันลายเหมือน
หน้าตามันอาจจะแบบ จืดชืดอย่างนี้นะโอ้โห
โอ้โหเนี่ยไปก่อนน้ำลายไหลไปนะครับ นะฮะพี่บอกความลับคนอื่น นะได้นะครับผมไม่อายครับได้เลยจ้านะฮะนะฮะ
โอ้
ทำช่องน้องทำช่องสนุกสนุกน้อง
ตำแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะดูมันจืดชืดแต่มันแซ่บ
นะ
จี๊ดมากเลยนะคะ
นะครับ เอาแล้วพี่แอนขิงช่องเหรอ
แฮปปี้แชร์
พี่แชร์ครับสวัสดีครับคุณอะตอมนะครับอะตอมคอมนะครับ
สวัสดีค่ะ
อะตอมนามสกุลคอมนี่พี่แอนเอาโคกของเขานี่แหละนะฮะเดี๋ยวต่อไปเมนูต่อไปจะเป็นเมนูนะครับแบบ
จ้า กินก่อน
international นะฮะก็คือเมนูตำผลไม้รวมนะครับผมผลไม้นี้นะครับผมจะซื้อมาทำเองก็เป็นเรื่องยากอยู่นะครับวันนี้เนี่ย
เปรี้ยว
ครับวันนี้แม่ก้านะครับเปิ้ลมาเปิดขายของใหม่นะครับเปิ้ลก็เลยแหกขายให้เรานะครับเป็นผลไม้รวมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยแคนตาลูปนะครับมีแอปเปิลนะครับมีองุ่นนะครับมี บะเต้านะครับเดี๋ยวอ้ายโจ๊กจะขอนะครับอนุญาตให้แม่กานะครับได้เอามาทำเมนูตำผลไม้รวมนะครับนะครับสวัสดีครับลูกหนอนครับนะฮะเดี๋ยวก่อนช่องให้โจ๊กหาย สวัสดีจ้าอย่างกินจ้าน้องคนสวยคนรอนะครับสวัสดีครับวันนี้ยาของส้มๆครับพี่อะตอมครับนะครับ เปิ้ลฮ้องว่านี่ครับพี่ตอนแรกนะครับเมนูแรกนี่คือนี่นะครับหน่วยนี่พี่เคยหันคุ้นเคยกับครับเปิ้ลฮ้องว่าอย่างกับพี่แอน
มาวาว
มาวาวนะครับเป็นผลไม้ที่มีรส
เปรี้ย
เปรี้ยวมากนะฮะ
ว Japanese ควินส์ หรือว่ามะตูมญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
มะตูมญี่ปุ่นหรือว่าเมนูดีเจมะตูมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาแยกของกินที่ทุกคนสามารถเนี่ยด้วยกันได้นะครับ ก็คือต่ำผลไม้รวมนะครับผมตะกี้นี่คือแยกยากหน่อยเพราะว่าจะหาตัวของบักปินญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าตัวของอันมะตูมญี่ปุ่นนี่มันยากหน่อย
แม่นค่ะ
เปิ้ลมีขายที่ไหนก็เปิ้ลบอกเขาตะกี้
เปิ้ลบอกว่าการนัดจีนยูนานวันศุกร์
จ้านะครับ
ที่ไนท์บาซ่านะคะ
อ้าวมีคนฮู้จักพี่แอน
ใคร
พี่กัญญาฮู้จักครับเปิ้ลฮู้จักก็มาวาว
นั่น
นี่นะครับผม
พี่กัญญาชอบกินก่อน รสชาติแบบนี้โอ้โห
นี่พี่ขนชิงลุกหมดเลยนะครับพี่
ไปห้องน้ำไป
โอ้โห มันแมทไปแล้วนะครับ โอ้นะครับมันส้มมันลำนะฮะ
นี่ค่ะนี่ค่ะตามแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
นี่นะครับต่อไปเพิ่นเอามาวางให้กันพอครับแต่ต้องจะตำผลไม้
นี่ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันนี้สูตรดั้งเดิมของ พี่น้องชาวไทยใหญ่เพิ่นบอกมานะคะ
ไปดั้งเดิมที่ไหนไปดั้งเดิมที่ไหน
แล้วเขาก็
ไปหน่อย
แล้วเขาก็มาลักใส่หาหน่อย
อ้าวต่อไป
ว่า กัญญาบอกว่าส้มเจ้านี่
โอ้นะครับส้มขนคิงลูกนะครับ
น้องปิงปองสวัสดีค่ะ
ใส่หอมเตรียมไปแล้วนะครับใส่ตัวพริกต่อนะครับนะครับ พริกนี้ต้องบอกความลับนะครับเฮาจะมาตำใส่นักเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแสบนะฮะสวัสดีลูกหนอนที่ช่องไอ้โจ๊กตัวนะครับ
ลูกนอนบอกตำตำตำกระแทกกระแทกลูกนอนบอกตำแรงแรงอยากโดนตำแรงแรงตำแรงแรงนะตำแรงแรง
เล็กแล้วเล็กลงโลกใบนี้เล็กเล็กกว่าที่
วันนี้ยังไม่ได้เติมแก๊สแน่เลยนะ
เติมแล้ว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 นะครับ นะครับพอใส่
BNK จะมีการเลือกตั้ง Generation Election เร็วๆนี้ครับ
โอตะทั้งหลายเตรียมตั๋วเตรียมเสี่ยงสตังค์ได้เลยนะครับซื้อบัตรโหวตนะครับเอาใส่ตัวของบัตรทัวนะครับ นะครับ ตำหมอกลุกลักป๊อกแป๊กป๊อกแป๊บนะครับผมแล้วเราก็ใส่น้ำฮานะครับนะฮะน้ำฮาไปจอนหนึ่งนะครับเอานะครับ นี่นะฮะทักทายน้องลูกหนอนได้นะครับลูกหนอนครับทักทายน้องเดอร์มอนด้วยนะครับน้องเดอร์มอนนี่อยากจะทำช่อง YouTube มากเลยนะครับ
น้องเดอมอนว่าน่าอร่อยจุงขอกินหน่อยครับ
ได้เลยครับผมอ้าวต่อไปก็จะใส่ตัวนี้นะครับ
ลูกหนอนถามว่าน้องยงตำยังข้าววันนี้
เขาคนรวยคนหรูหราน้องยงกินตำแซลมอนนะครับผมยำแซลมอน
สลัดแซลมอน
แม่นนะครับเฮามันคนตุ๊กนะครับ
พี่พิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พิมพ์ครับนะฮะ
นี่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 ค่ะพี่พิมพ์วันนี้นำเสนอ
นี่นะครับ
Japanese Quince นี่หรือว่ามะวาวแต่นำเสนอให้เราก็เคยกินวันนี้วันแรก
ใส่มะเขือเทศใส่มะเขือเปราะ
นี่นะคะตำแล้วเป็นแบบนี้ค่ะพี่พิมพ์นี
นะครับ นี่นะฮะ
่
แล้วก็โคกขยโยกขยเยกไปนะครับตอนนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับ
คุณเอสวัสดีค่ะคุณเอ
นี่
Channel สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับไอแอร์ครับ เอาใส่ นี่ไปเลยนะครับน้ำมะนาวพร้อมเปลือกนะครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บแบบนี้ นะฮะ แล้วนี่เลยนะครับผมผลไม้รวมที่แม่กานี่เป็นขายให้ไอ้โจ๊กครับตั้งใจจะขายให้ไอ้โจ๊กครับกล่องซาวบาทนะแม่กาไอ้โจ๊กเอาใส่อี้ไปเลยนะครับ
โอ้สะดวกดีนักแลนะคะซาวบาท
นี่นะครับ นะครับเปิดกำลังเปิดร้านใหม่เนาะนะครับแล้วเราก็ไป L ดูก็
อ่าฮะ
ช่วยซื้อในเตอร์ช่วยซื้อในเตอร์นะครับได้เลยครับจัดไปนะครับ
อ่าฮะ
นะครับคลุกเคล้ากันนะครับผลไม้ที่เปิ้ลขายให้ไอ้โจ๊กนี้นะครับมีตึงแคนตาลูปมีตึง
อ่า
องุ่นนะครับมีบะเต้านะครับมีแอปเปิลนะครับนะครับถือว่าช่วยเหลือกันนะครับสุดท้ายนะครับเราก็จะปิดเกมของเราด้วยการใส่ผักชีไปเรื่อยนะครับ
แตงโม แอปเปิล อ่า
นะครับแบบนี้โอ้ยนะครับ
ใบเลยโอ้ยนิ้วไม่เอาค่ะนิ้วไม่เอา
นะฮะใส่เข้าไปแล้วนะครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างอีนะครับ
เออ
ลำๆด้วยกันนะครับวันนี้นะครับผม นะครับวันนี้เดี๋ยวตอนแรกไปขอแป้งนานพี่พิมพ์ละพี่พิมพ์ว่ากินหมดอันลูกชายกินหมดไปแล้ว
พี่สุดสวัสดีค่ะชีวิตบ้านๆพี่สุดมาช่องไอ้โจ๊กนะคะพี่โจ๊ก
นี่นะครับ ขอบคุณครับพี่สุดครับนะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูแซ่บๆในค่ำคืนนี้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับขับถ่ายบ่สะดวกนะครับเดี๋ยวเจิญจวนมากินกันนะครับที่ช่องไอ้โจ๊กพี่แอนนะครับมีของแซ่บที่มี
อะไรเงี้ย
ผลไม้แปลกตาแบบนี้นะผมมานำเสนอนะครับ
อ่า
นี่คือลูกมะวาวนะฮะเป็นผลไม้รสเปรี้ยว
มาก
มีวิตามินซีสูง
ค่ะ
ครับเปิ้ลวิจัยแล้วว่าวิตามินซีในมะวาวมีมากกว่าน้ำเลมอน2 เท่า แล้วเกาะนะครับผมมีกลิ่นหอมนะครับสามารถเอาไปทำแยมได้นะครับตัวนี้นะครับใครที่เคยทำแยมจากตัวหน่วยมะวาวนี่นะครับผมคอมเมนต์มาบอกกันกำนะครับผมกินสดก็ได้นะครับกินกับน้ำพริกกะปิก็เข้าท่าอยู่นะครับ
เบิกช้อนยายบุญเลยอ่ะพี่โจ๊กชิม
ครับ นี่นะครับ
นี่พี่โจ๊กยังไม่ได้ชิมตอนที่ใส่ปลาร้าแม่กาเป็นว่ามันต้องใส่ปลาร้า
แต่ไอ้โจ๊กคันนะครับไอ้โจ๊กเลยใส่ปลาร้านะครับ ส้มตาหลิวนะฮะส้มตาหลิวเลย
แต่มันชอบเนี่ยชอบเปรี้ยวมากเลยนะคะโอ้โหชอบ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 แล้วก็มีความหอมความเผ็ดของขิงเข้าไปตัว
ครับ
อร่อยมาก
อูนักนะครับผมลืมใส่กุ้งแห้งนะครับใส่ไปที่หลังครับ
อืม เปรี้ยว
เปรี้ยว
เหมาะ
ใครที่มีอาชีพเป็นรปภนะครับขยากตาสว่างนะครับผมแนะนำหน่วยนี้เลยนะครับบับปินนะครับผม
หรือใครทำโอทีดึกๆ
จ้ะนะฮะไปหาซื้อได้ที่ไหนแถวบ้านบางบ้านเคยให้จะมีอยู่นะครับแต่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมซื้อได้ที่กาดนัดจีนยูนานนะครับผมกาดไนท์บาซ่านะครับผม
วันศุกร์
วันศุกร์นะครับวันนี้เป็นต้นไปนะครับผมแล้วอันนี้นะครับสามารถที่จะทำง่ายๆในครัวเรือนของเรานะครับผม
แม่นค่ะ
ก็คือตัวของตำผลไม้ซึ่งเปิ้ลเอามาขายให้ไอ้เจ้าเป็นกองแบบอี้นะมีแอปเปิลมีแคนตาลูป
แตงโม
มีบะเต้า
องุ่น
มีองุ่นนะครับผมนะตำกันเรียบร้อยเป็นแบบอี้นะครับนะฮะสวัสดีพี่สีบานครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ กินแล้วเข้าห้องน้ำไม่หยุดเลยครับโอ้ยนะครับผมก็อู้ไปตยก็ขมิบไปตยนะครับผม <laughs> มันเริ่มอากาศแล้วนะครับ
มันอร่อย
ครับผมอย่างแรกแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาช่วยกันเก็บชั่วโมงนะครับผม เข้ามาเก็บชั่วโมงช่วยไอ้โจกับพี่แอนนะครับ ขอบคุณพี่สีบานนะครับขอบคุณพี่พิมพ์นะครับขอบคุณน้องเดอมอนขอบคุณน้องลูกหนอนขอบคุณน้องยงนะฮะขอบคุณป้าส้มนะครับพี่กัญญานะครับผมขอบคุณไอ้สวัยนะครับ
พี่กัญญา น้องปิงปอง
นะครับ
ขอบคุณไอ้สวัยที่มาเรียกเสียงฮาให้นะคะ
จะเปิดกับเปิดให้เฮาแล้วก็ฟังไปเหียนะครับสงสัยให้ไปเตรียมตั๋วทายหูอันตั๋วนั่นฮือนะครับผม
ไปบ้านอื่นเนี่ยก็บอกจะอันขยากเห็นขยากเฮาขยากเห็นบอกเปิดเนี่ยเฮาบอก
นั่นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเผื่อเปิดเอาไปปักที่ไหนเขาจะทวงถามว่าทายหูเสร็จหรือยังนะครับผมเดี๋ยว
เมื่อไรจะได้ดูเมื่อไรจะได้ดู
เราเจอกันใหม่ในการมีข่าวมาบอกนะครับพี่นัทนิสานะครับมณีเปิดตัวเพลงใหม่ชื่อว่าทาดาเมื่อวันที่11ที่ผ่านมานะครับโอเคจ้านะฮะแล้วเราก็เจอกันใหม่นะฮะในรันเวย์หน้านะครับใครเจอไอ้สบายล็อกคอเหมือนกันกำนะครับบอกว่าไอ้โจ๊กกับไอ้แอนทวงหาตัวหน่วยอันเดียวอันเดียวที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมนะครับ
ตึงใหญ่ตึงยาวขยากเห็น
นะครับ ครับผมขอบคุณจ้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่พิมพ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สะใจโลกจิตอย่างฉันที่มันมาเล่าให้เธอฟังขอบคุณที่สุดครับ